แอฟริกานะครับ ที่เราให้ดูอยู่นี้ สีสวยนะครับ สีสวย สนใจก็ติดต่อได้นะครับร้านเจเจมส์จันท์ พลอยแดงเก่า พลอยแดง ของร้านเจเจมส์จันท์นะครับ มีโทนสีต่างๆสีแดงสีชมพูนะครับ ถ้าท่านต้องการก็ติดต่อได้ เป็นพลอยแท้นะครับพลอยแท้ เนื้อสวยนะครับทำเครื่องประดับก็สวยสนใจก็โทร087-1505601ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ เรื่องพลอยก็ เชิญคุยได้นะครับ มีพลอยแท้ จำหน่าย ทุกสีนะครับ